สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ นี่ก็คือรายการ f l a g g e r Game Review นะครับ ช่วงนี้เรามารีวิวเกม Far Cry สอง นะครับ หรือเกมที่เรียกว่าไปร้องไห้ไกลๆนะครับ Far ก็แปลว่าห่างออกไปนะฮะ Cry ก็แปลว่าร้องไห้นั่นเองนะครับรวมกันว่าไปร้องไห้ไกลๆส้นตีนนะครับอ่าวันนี้นะครับคอเอ่อเสียงก็ไม่อ่าจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ็บคอนะครับช่วงนี้อ่าฝนแม่งตกนะฮะอากาศเย็นด้วยนะน้องๆพี่จอกเข็บนะอ่ามาเริ่มรีวิวกันก่อนนะครับมาที่ Story Mode นะครับ เออผมนี่ก็เป็นคนอ่าชนบทนะฮะ เพราะว่าเกมนี้เขาเล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเอามารีวิวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็แบบดูๆไปก็ได้แล้วเผื่อนั้นเล่นก็ไปหามาเล่นได้นะครับผม โอเคนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นไปอีกแล้วนะครับ เล่นไปไกลเหมือนกันนะครับ เรามา New Story นะครับผมนะฮะเลือก normal นะครับ easy ไม่ได้นะเดี๋ยวคนดูบอกว่าแม่งกากนะฮะอ่า select character นะฮะมาร์ตี้อเลนซ่านะฮะไม่เอานะครับ อันนี้หูทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ลุงบิวนะครับ อันนี้ก็ไอหน้าเกนะ อันนี้ก็มูฮัมหมัดนะครับ นี่ก็อะไรนะดีเจ อันนี้ก็ใครก็ไม่รู้ อันนี้ก็โอ้โหทำหน้าหล่อนะฮะ อันนี้ก็คุณเกลียนนะ ไม่เอานะฮะ อ่า คนแรกดูดีสุดนะครับ คนแรกไปนะครับ สตาร์ทครับ เพราะแม่งหล่อสุดนะฮะ อ่า อายุอายุยี่สิบแปดนะครับ อ่า ผมตาเฮียไม่ต้องสนใจ สตาร์ทไปนะครับ loading ครับผม อืม <coughs> อ่ า
Okay, we go. Hey, sir, sorry for the delay. So you going to a hotel in Pala? Yeah, another place. It's lucky for you. Pala has only one hotel still working.
อ่า นะ ฮะ เราก็จะมาทัวร์นะแอฟริกาในแอฟริกานะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกม Open World นะครับ เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ เป็นเปิดโลกที่กว้างมากนะฮะ คือมึงจะเดินไปตรงไหนก็ได้นะครับ จะเลือกทำภารกิจอะไรก็ไปหาเขานะครับ แล้วก็รับภารกิจมานะฮะ ส่วนเรื่องภาพเนี่ยฮะ โอ้ใช้ได้แล้วครับ ดูลองมองรอบๆนะครับ เรื่องเงานี่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ เพราะว่าเงาเกมนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับผม ไม่ต้องกินไม่กินสเปคมากด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับเนี่ย ต้องเน้นความสนุกของเกมนะครับ ระบบแม่งก็ใช้ได้นะครับ กราฟิกไม่เด่นแต่เน้นความสนุกนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นคติประจำใจของผมเลยเลยนะครับผม เอ้ย อุ้ยสัตว์
Hey, Pasopa!
โอ้โหหาเอ้ย แม่งขับรถภาษาส้นตีนอะไรวะ
Bloody idiot.
เนี่ย
Nobody follows the rules anymore.
ไม่เคยมองไฟแดงเลย อ้าวไอ้เหี้ยมีไฟแดงนี่หว่า สัตว์ <laughs> อ่า นะครับ
Eh, man, ibhanoyi lihambile alisekho elinye. Elinye liyazi.
เอานี่ญาติมึงเหรอเนี่ย
I told him the plane's gone, but they don't believe me.
อ๋อเป็นญาติคนขับนะครับ
Everyone thinks the big planes are coming back.
นะฮะ
Who can say anymore?
นะครับก็บ่นนะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้กูก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ งุ้งงิงงุ้งงิงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตลอดทั้งทางเลยนะฮะ กูนี่ก็นั่งนั่งชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะ ก็จนกว่าจะถึงนะครับ โอ้ สุดยอดมาก ให้บรรยากาศมากเลยนะครับเนี่ย เหมือนว่าเราไปนั่งอยู่ในรถจริงๆเลยนะฮะ สุดยอดมากตรงนี้นะ นะนะมองมองเลย โอ้ เห็นคอด้วยนะครับ มีใส่ผ้าเอี้ยมด้วยนะ ผ้าเอี้ยมกันเปื้อนเวลากินข้าวนะตอนเด็กๆ <laughs> อ่า นะครับ อะไรเนี่ย เฮ้ยมีแกะด้วยเว้ย
Sanibonani batekazi njani?
เฮ้ยมีไก่ด้วยไก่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 ยิงไก่อะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเขาเรียกว่าจามรีเปล่าไม่รู้เปล่าวะเออโอ้เย็นเย่อ่าอากาศ สดชื่นนะครับ
Hey, look at that. Dry season. Yeah, you need so much fire.
อันนี้ ก็จะเป็นไฟป่านะครับไฟ ป่านะ
Smells like a virus, that thing. My brother has such a beautiful bungalow with a bar,
ไฟป่านะ
three cattle. Hey, a rich man. A brush fire destroyed everything.
เฮ้ยมึงขับรถมึงมองด้วยดิวะ ไอ้เชี่ยแม่งชนกูตายพอดีแล้วใครจะรับผิดชอบเนี่ย
Now he left the country. <laughs> Yeah. Yeah.
This is Liberation Radio, speaking the truth for the truth seekers.
เฮ้ยเอ้ามีวิทยุด้วยนี่ มาเปิดเพลงล็อก
And the truth is that your country needs you.
เปิดเพลงล็อกดีเจขอเพลงล็อก
Beware the evil A F G R scourge.
Slipknot ไอ้สัส
A plague has gripped our beauty.
Slipknot เอาปิดเอาปิดวิทยุ
They're not fans of the D J.
ทำไมวะ สงสัยไม่ชอบเพลงล็อกนะ
Maybe his music choices. Who knows?
ไอคนขับมันอ่าอ่ะอันนี้เช็คอะไรครับเนี่ยอ๋อเฮ้ยนี่พวกพม่า
Eh, bosamuzamela i-checkpoint izolo ne?
หรือเปล่าวะฮะนายขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยอะ
Hayi, hayi mnumzana.
เราไม่ให้พม่าเข้าเมือง
Bengayifuni emsebenzini la ngiyakwazi.
นะ
Khuluma iqiniso man.
Where are you headed?
ว่าชัวชัว
My passenger driving him to a hotel in town.
ว่าชัว โว้ สันมองแล้ววะ
Come from the airport.
ไม่ ไม่กู ลุก
Yes, sir. The airport.
กูจะลุกแล้วเนี่ยไอ้ใครดึงไว้วะ
Uh, gentlemen, you are posted here all day.
โอ้โหไม่งั้นเสร็จกูไปแล้วเนี่ย
Ne? On my way back, I grabbed some cold beer.
แม่ง
You drink beer, ne?
Yep, beer. We drink beer.
We drink beer? Yeah.
Hurry up then. Move along.
Hello then, move along.
Yes, sir. Thank you, sir.
Yes sir.
Talk soon, sir.
Thank you sir. See you. เย้กูต้องเจอหน้าพวกมึงแล้วไปเลยไปเลยไปเลยอ่า
Foreigners. Oh, no offense, sir. But you know, these militia, they come into our country, steal everything, and they leave us nothing.
พามเหมือนแกพามเหมือนแก พามมึงไม่ฟังแล้วกูกูหันทางนี้แล้วกูไม่ฟังมึงแล้วอ่าอ่าเงียบเลยไหมกูไม่ฟังไม่มีคนฟังรู้สึกยังไงล่ะมึงอืมออกอะไรเนี่ยไอ้ควายมาขวางทางทำไมวะอ๋อพอมีรถผ่านนะครับรถส่งอะไรเนี่ยยาบ้าแน่เลย พวกนี้ต้องเป็นพวกคนเลวนะครับ
A lot of troops nowadays. It's okay. They keep to themselves most of the time.
<sighs>
Don't let this concern you. Just boys letting off steam, right? You remember how it is.
โอ้ นั่งมานานนี่ยังไม่ถึงอีกนะประมาณสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คนจะฆ่าตัวตายแหละครับ เอ้ยอย่า แม่น้ำนี่น้ำมัน ตื้นไป
Everyone's trying to find a way out of the country.
ฆ่าตัวตายไม่ตายหรอกมึงต้องไปโดด เขาเอเวอเรสต์อ้าว
Only fools stay here. Hey, fools and cab drivers.
อืม เออเออเออไม่เออต้องการไวอาก้ากำลังคืน อ่าพระเอกนี่พระเอกจะเป็นโรคนะฮะ ขาดไวอาก้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาหืนตลอดเวลานะครับ เห็นไหมอาการจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ครับพระเอกเขาเป็นโรคมาลาเรียนะฮะมาลาเรียแบบมาลาเรียนะฮะนะฮะเป็นแบบนี้นะ ครับ
Okay, sir, we are here.
เออ เออ
You made it alive.
เออ เออ เฮ้ยเป็นเฮียอะไรวะ
Hey, are you okay?
เฮ้ยมึงโอเค เปล่าวะ
You don't look so good. You tired?
กูเป็นมาลาเรียกูจะเอาไวอาก้า ก็ไม่ได้ไม่ได้ฉีดไวอาก้าตายเลย นะ อ่า loading นะครับสงสัยจะเข้าเรื่องแล้วนะครับกว่าจะมาถึงนะฮะ อ่านะฮะ วันนี้ก็เป็นคนขายหนังโป๊นะฮะ คนขายซีดีโป๊นะฮะหนัง เอ วี ฮะ เขากำลังเลือกหนังมาให้เราอยู่นะครับ เร็วกูต้องการนั่นนะฮะอันนั้นจะเป็นซีดีน้องโซล่า อาร์ โอ อี นะฮะ มิยามิบิยาบิ มิยาบิ โอ้มาแล้วชุด นี้
Presence in the state can mean destabilizing influence.
ไม่ล่าสุดเลยละ
He's largely responsible for the recent influx of weapons into the country in clear violation of the Joint Signatory Framework.
เพราะ ผม ไปถ่ายมาเองกับ มือ สุดยอดมากเทป นี้ฉันจะมาให้นายเอง
His reputation as a dangerous arms dealer is well deserved.
อ่าแต่นายไม่มีเงินให้ฉัน
Orders are to terminate.
ฉันก็จะฆ่านาย ด้วย ปืนกระบอกนี้แหละ
Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing and you're the one with malaria.
จะปิดเวลาชั่วของแก
You can tell them you tried, but that means fuck all, doesn't it?
นั่นเอ้ยหนังหนัง
You're fast. You know it, and so do I. You had your shot, but now it's over.
หนัง
In six more months, you only left for money.
มึงโยน ทิ้งอย่างนี้ได้ยังไง
You're no longer my problem. You'll have to find something else to do with yourself now.
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น
What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me.
ใจเย็น โอ้โหเล่นไม่เลย เนี่ย
Do you understand what I'm saying?
โอ้ย
Nobody kills me. No one.
เฮ้ย ไอสัตว์
I'm the one who decides who lives and who dies.
โอ้เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเนี่ยปืน
You know, there's a book I read a long time ago.
ลั่นไอสัตว์เดี๋ยวปืน ลั่นอ่ะดีมากดีมากอย่าไปอื่น
Still think about it every day.
ใจเย็นพวกใจเย็น
Helps me understand life out here. The book talks about men.
ใจเย็นใจเย็น calm down calm down bitch
I read more of it. It's simple, really.
calm down dude
A living being seeks above all else to discharge its strength. Life itself is will to power.
เออ
Nothing else matters.
เออ
So long.
โซลอง กูเป็นมาลาเรียเนี่ยกูทำไงเนี่ยเออกูตาย มันต้องมียานะฮะในเกมนี้มันจะมียา นะฮะทำให้เราแก้อาการนี้ได้นะ ยังไม่หายอีกเหรอวะ เออโอ้ยนี่ไงเอาอีกเสร็จกูแล้วมึง สับ ตูมนั่นนั่น อันนี้เฮียเฮียเจ้าของค่ายมานะครับบอกว่าแอบไปถ่ายไม่ชวนกูนะเลยมาระเบิดบ้านนะ โอเค W S D to move นะฮะอันนี้เป็น basic ของเกม เอฟ พี เอส อยู่แล้วนะครับโอเคเดินไปครับ ออกมาตรงนี้นะครับ อ่า Press and hold right mouse to button to aim อ๋อคลิกขวาซ้ายเพื่อเล็งนะเออคลิกเมาส์ขวาค้างเพื่อเล็งนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าลงไปนะครับ แล้วก็เจอน้ำนะครับ เราก็เจอพวกไก่กำลังยิงกันอยู่นะครับแบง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 เย้ เขาไปเสือกนะฮะเขาไปตุ๋ยชาวบ้านนะฮะโดยที่เขาไม่รู้เรื่องนะ อู้ แบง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  yeah you dead now bitch suck my bullet bitch yeah ยิงฝั่งไหนเดี๋ยวเนี้ยแบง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  แบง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  สัตว์เหลือหนึ่งนัดหนึ่งนัดสุดท้าย ต้องเก็บไว้ยิง หาหาทางหนีแล้ว สัตว์เชี่ยทางตัน แบงไม่โดนนะลูกสุดท้ายโอ้โหไม่ โอ้โนมันจะมาฆ่ากูแล้ว ปืนโอ้เย่ กิ๊กกึก อ่าลงไปครับ อ่าเฮ้ย ไอสัตว์นี่แบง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  แบงแบงแบงเย่ เก็บสุดหน้ามาครับสุดมาครับ วิ่ง run for your life สัตว์ โอ้ยอะไรวะเนี่ย แบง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  suck my crowbar ไม่เออเออตายสัตว์ เลือดกูโอ้สาหัสแบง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  แบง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  ไอสัตว์แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอยู่ๆกูตื่นมาท่ามกลางสงครามเมืองอะ เออกูตายหลบเร็วแฮร์รี่ไม่แฮร์รี่เออกูตายเฮียอ้าว ตายยังวะ อ่า มองเห็น ทุ่งหญ้าสวนหน้าแล้วมึงเห็นสวนสองสวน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 ดอกไม้แล้ว มองเห็นสวนดอกไม้แล้วมึงแสดงว่ามึงกำลังจะไปแล้ว โอ้ฉันเห็นสวนดอกไม้ที่สวยงาม โอ้มันช่างงดงามจริงจอร์ด เกิดเที่ยอะไรขึ้นเนี่ยอืมอู้รอ แล้ว
You a mess, man.
I'm still alive still alive อ่าเหลือเลือดหนึ่งนะครับเอ่ออ๋อ
That business was mess.
กด H นะฮะ เพื่อฮิวตัวเองเวลาเลือดเหลือขอบแดงนะฮะ โอ้ยเหี้ยอุ้ยเสียวเหี้ย
My name is Carbonell. I don't care what your name is. You're just the problem right now.
อืม กูชื่อคาร์บอนเนลกูไม่สนใจหรอ
Who you working with?
กว่ามึงจะชื่อ
Got some of my guys killed at the hotel, you know that?
อะไรอะนะ แต่ว่า
So I think you work for me now.
มึงถูก ฆ่าที่โรงงานนั้นฉัน ก็เลย
I've got a few errands for you, errand boy.
ซ้ำนายที หนึ่งแล้วก็เก็บนายมาเลี้ยงดูตั้งแต่
Get on out here. Get yourself kitted up.
เด็กอะ
There's ammo and meds for you.
นะนายสัตว์นี่แม่งอ่าไปนะครับ save นะครับ ไม่ต้อง continue without saving นะครับ แล้วก็ยี่ที่ไหนวะเนี่ย Hey what's up guys งงไอสัตว์ อ่า อันนี้ก็เป็นกองพยาบาล เฮ้ย เอามา เอามาเอามาอีก When you health health is low you can press H to use อันนี้ อ๋อ กด H นะครับ เพื่อใช้ไวอาก้านะครับ อ่า รุ่น Limited Edition นะครับ เฮ้ยแล้วเต็มนะโอ้ยอ้าว yeah มีด อ๋อ มีปืน มี shotgun มี โอ้
All right, listen up, Slick. The shit really hit the fan back in town.
อ่า ปืนมา อ่า ไปสั้นมา
There was supposed to be a ceasefire, but that's all out the window now.
ครบยัง วะ
I work for a guy named Gakumba, local boss for the United Front. I've got all my decent guys out in the field trying to keep the A P R from making a land grab.
โอเคโอเค
So that just leaves you to take care of the monkey work.
โอเคครับ
First thing,
มึงจะจูบกู เหรอเนี่ย
I need to get that piece of shit coupe outside back on the road. You look like a vocational school dropout. Go out there and see if you can get the engine running. Try not to get distracted between the door and the car. You look like you're gonna drop dead any second.
โอ้โอเคครับ
Guard!
ขอบคุณนะพี่เอาอ่าปิดประตูด้วยครับพี่กระตึงอ่า อ่า ปืนสั้นนะครับ อันนี้ปืน จี สาม หก เค นะ อันนี้ก็ อ่า บาซูก้านะครับ โอ้โห มีครบเลยนะฮะ อันนี้ก็มีดนะฮะ โอเค To view your current objective press E S C นะฮะ จากนั้นเลือก อ๋อ objective ดูตรงนี้นะครับ Pop the hood and fix the car อ๋อ fix the car นะ ซ่อมรถนะครับ Part ห้า to use the map นะครับ โอ้ มี map ด้วยนะครับ ไฮโซนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า นะครับ map อ่า map เป็น จี พี อาร์ เอส ด้วยนะครับ เป็นกระดาษที่สามารถเห็นเราเดินได้ด้วย โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ มองไปนะฮะ อ่า จุดสีแดงนะครับ อู้ fix the car fix the car นะพัก R to share scale of map อ๋อ กด R นะฮะ จะเป็นการขยายนะ ขยาย map นั้นดูง่ายๆขึ้นขึ้นนะ อ่า ซ่อมรถนะครับ While moving forward you can press L shift to spin อ่า นะฮะ กด เอ้า ซ่อมรถดีฮ่าแกรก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 สุดยอดเลยนะเนี่ย